สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่นะครับ คุกกี้รสหมากฝรั่ง ตัวใหม่เลยก็ <laughs> เพิ่งอัพเต็มเมื่อตอนตี 3นะครับ กับเพจ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับมินิแจ็คสันหมายเลข2ครับ ก็เรามาดูสมบัติของมันนะครับ สมบัติระเบิดของตัวคุกกี้เนี่ยมันบอกว่าเพิ่ม คะแนนเยลลี่หมากฝรั่ง 10,000 คะแนนที่จริงไม่ใช่นะครับ ของที่จริงแล้วของมันคือเพิ่ม คะแนนเวลาไอ้เจ้าหมากฝรั่งเจ้าคุกกี้รสหมากฝรั่งตัวนี้ครับมันยิงปืนใหญ่ นะครับเพิ่มถึง 10,000 คะแนนเลยทีเดียว กับสมบัติของสัตว์เลี้ยง มันบอกว่าเพิ่มคะแนนเยลลี่ จานเสี้ยวอีก800 คะแนนนะครับแล้วก็ผมก็เอา ขนนกมานะครับ <laughs> ไม่มีเงินพอตีบวกนะครับก็ลองไปดูกันว่ามันทำมามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป ครับ จะบอกนะค้างอยู่ในหน้านี้อีกแล้วอ่ะ โอ้ยจบแล้ว นะครับ สูตร ได้หรือเปล่า โอเคได้นะครับ คราวนี้ลงสีโอเคก็คือ skill ค่ะของ เนี่ยสัตว์เลี้ยงมันนะครับมันจะคอยยิงหมากฝรั่งมาอย่างนี้แหละแล้วก็เพิ่มเลือด ตรงนี้ครับตรงหลอดเลือดอีก เลือดสีฟ้าครับเพิ่มมาให้เราประมาณ10หรือไม่ก็15หน่วยนี่แหละครับ แล้วก็เนี่ยส่วน ตัวยิงมาอีกละ ส่วนตัว คุกกี้นะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยจะมีเกรด เลขไม่ใช่เกรดครับเป็นเลขบนหัวข้างซ้ายนะครับเป็น20ก็คือ เต็มแล้วเวลาผมกดสไลด์เนี่ยมันก็จะยิง ยิงนะครับ ก็มันยิงมาแล้วก็จะได้คะแนนโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนเลยทีเดียวคือถ้ายิงกดยิงนานๆเนี่ยมันก็จะ คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นให้ เยอะมากเลยครับผมจะกดยิงรัวๆเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ย7 8โอ้โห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 เกือบแสนเลยนะครับ เกือบแสนเลยทีเดียวถือว่าเป็นตัวคุกกี้ที่เล่นสนุกดีนะ แล้วก็ทำคะแนนก็ดีด้วยนะครับผม แล้วเรามาดูกันคะแนน ผมไม่ได้ใส่สโลเดนมานะ แต่ผมจะเล่นแบบจริงจังแล้วครับ เพื่อ ให้คุณผู้ชมได้ เห็นนะว่ามันดีหรือเปล่า
แต่ต้องก่อน
ขออภัยครับขออภัยครับ เดี๋ยววางกล้องใหม่แป๊บนึง โอเคโอเค มา เฮ้ยลืมสไลด์นะครับ ลืมสไลด์ ก็มันมีอีเวนต์ใหม่มาด้วยนะคนที่ เล่นคุกกี้รันแล้วก็ น่าจะเห็นนะครับว่า มันให้เก็บเหรียญที่มันบินบินอยู่เนี่ย แล้วก็ ไปลุ้นของกันนะครับ สไลด์รัวๆไม่ได้ต้องเก็บรีเซ็ตกันด้วยนะครับ อุ้ยลืมไป ขอไปครับ ก็29แล้วนะ คือผมก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งคือตอนที่อัปเดต คนทุกคนคงจำได้ตอนนี้อัปเดต คุกกี้รัน episode 4เข้ามาครับ episode ของเนี่ยเมืองเวทมนต์มาเนี่ย เขาเอาตัวซากุระเข้ามาเลยนะครับเขาเอาตัวซากุระมาเลยซึ่งตัวซากุระเนี่ย ทำคะแนนได้ดีดีมากๆดีกว่าเจ้าหมากฝรั่งนี้มากนะครับก็ พอเจ้าหมากฝรั่งนี้เข้ามามันก็คะแนนมันก็สู้ซากุระไม่ได้นะครับก็คงต้อง เก็บไว้เล่นสนุกสนุกแล้วกันนะครับ เพราะผมลองเล่นทำคะแนนแบบ perfect แล้วมันก็ได้แค่ EP 1นะครับได้แค่80 ล้านเอง EP นี้เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ได้ชมกันนะครับผม คือ เดี๋ยวรู้กันว่าผมเล่นยังไงนะครับ อุ้ยตายแล้ว โอเคครับก็ด่านนี้ก็อยู่62 ล้านก็เล่นสนุกดีเหมือนกันนะครับ โอเค โอเค อีของลูก ชิ้นส่วนชิ้นส่วน โอ้ยทำอะไรก็ไม่ได้ ก็เนี่ยครับ combo ของมันเนี่ย คือถ้าเล่นเป็น combo เนี่ยนะครับมันเหมือนคะแนนมันได้น้อยยังไงไม่รู้ คะแนนเวลายิงปืนใหญ่นะครับมันได้น้อย จึงต้องเปลี่ยนเป็นอีก combo เปลี่ยนเป็นอีก combo หนึ่งครับ มันมีอยู่2คอมโบคือเล่นได้กับทหารบิสกิตด้วย นะครับนายทหารบิสกิตนะครับ มันก็จะบอกว่า เพิ่มคะแนนจากการยิงลูกหมากฝรั่งก็คือตอนนี้เป็นสไลด์กดสไลด์แล้วก็ ยิงนะครับเพิ่มอีก เยอะเยอะเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสมบัติ เขาเล่นให้ดูเลยนะครับ คงยาวนิดหน่อยนะครับ สองน้ำผักไปเลย เอาค็อกเทลน้ำผึ้งกัน ไปเลย คือถ้าเมื่อกี้ที่ผมเล่นกับเจ้า มินิแจ็คสันนะครับ เล่นกับเจ้ามินิแจ็คสันเนี่ย เวลาคะแนนเวลายิงปืนเนี่ยก็ขึ้นมากสุดก็แค่ประมาณ 80,000 70,000 นะครับ แต่ถ้าผมเล่น กับทหารบิสกิตเนี่ยมันยิงไม่ถึง100,000เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ขอเล่นกับเด็กนะคะ
เนี่ยขึ้นถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมาก เยอะเยอะเยอะมากเลย
นะคะ
ครับผม ก็ เล่นสนุกดีนะครับแต่ว่ามันเสียดายอย่างเดียวคือแพ้ เล่นยังไงก็แพ้คุกกี้รสซากุระนะครับ
สวัสดีนะครับจากเด็กหญิงวชิตลาเมฆขานะคะ
นะครับ
ต้องขอขอบคุณจดหมายทุกฉบับเลยนะคะที่ส่งเข้ามาพูดคุยกับพวกเราในรายการ หากเพื่อนๆในแฟนเพจเลยนะคะส่งเข้ามาเยอะๆเลยนะคะพวกเรารอตอบเพื่อนๆจากเพื่อนอยู่นะครับ เพื่อนๆนะคะถ้าหากว่าชื่นชอบกิจกรรมไหนเนี่ยก็อย่าลืมร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ทุกคนครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายตรงที่ มันขึ้นบนธรรมตรงจุดในด่านหน้าแล้วกันนะผม ถ้าดูคะแนนก็คือปกติคะแนนของเจ้าซากุระเนี่ยมันจะ ได้คะแนนประมาณ 19 ล้านถึง 22 ล้านครับคะแนนดิบนะครับ มาดูตัวนี้กันนะ ก่อนขึ้นเนี่ยผมจะยิงรัวๆเลย เนี่ยครับก็มันจบอยู่แค่ที่ประมาณ 15 ล้านถึง 17 ล้านนะครับ หรือถึง 18 ล้านนะครับก็ผมลองเล่นดูละ ผมลองใส่เป็น เจ้าระเบิดของหมักคุกกี้รสหมักฝรั่งนะครับก็ถึง 18 ล้านเลยนะครับแต่ว่า คือยังเล่น คือยังแพ้ซากุระเนื่องจากซากุระเนี่ย เป็นตัวที่เล่นง่ายมันจะคอยบินให้เราใช่ไหมจึงทำให้เล่นง่ายขึ้นแต่ตัวเนี้ย มันต้องทั้งกระโดดทั้งสไลด์หาจุดกระโดดหาจุดสไลด์ให้ดีๆนะครับก็จึงทำให้เล่นยาก แถมคะแนนก็ยังน้อย กับ น้อยกว่าซากุระมากนะครับ ก็ ยังไงก็ให้ไปปรับใช้กันดูนะครับหรือว่าจะเก็บเป็นคอลเลกชัน เล่นสนุกๆก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เรากลับมาเรียนรู้เรื่อง